ครับ เข้ามาพูดคุยเป็นเพื่อนเราได้นะ พี่ dog จะอยู่เป็นเพื่อนเอง ไม่โคตรเจ๋ง มา เริ่มเกมแรกครับ เกมเข้าไป ตามเครื่องก่อนมุมนี้กับมุมนู้นเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลย ส่งข้อมูลไปแต่ไกล ส่งข้อมูลไปแต่ไกล เอ้ย สวย โอ้ตรงนี้ภาวะสุ่มเสี่ยง เฮ้ย โดน อูช้างจริงๆด้วย นักเต้นหญิงโดน เอา โอ้ยไม่ใช่ เกชา เกชา อูตัวนี้เกลียดที่สุดในโลก บอกเลย รอดูก่อนนะครับว่าใช่อูช้าง เกชาแน่นอน ถ้าอย่างนี้เกชาแน่นอน เพื่อนหญิงโดนไล่แล้วครับ เพื่อนหญิงโดนไล่แน่นอน เอ้ย โดนแต่ไกล โดนแต่ไว เพื่อนวิ่งแน่นอน เพื่อนนักโทษ เพื่อนหมอต้องไปช่วยแล้ว เอ้ยไม่ใช่ เพื่อนคาวบอย ให้เราปั่นไปเนาะ ให้เราปั่นไปเนาะ แต่มันใกล้เรานะ มันใกล้เราจริงๆนะ เนี่ย อยู่นี่เลย เดี๋ยว อย่าขยับ อย่าเคลื่อนไหวเดี๋ยวฉันไปช่วยเอง ฉันอยู่ใกล้ ฉันอยู่ใกล้ที่สุด เฮ้ย เพื่อนช่วยว่ะ เพื่อนช่วยว่ะ ให้เพื่อนช่วยไป ถ้าเพื่อนช่วยขนาดนี้ เพื่อนช่วยไปขนาดนี้ เพื่อนไปช่วยเลยดีกว่า ตัวตรงนี้ เห็นเพื่อนอยู่ใกล้ๆนะครับ อันกำลังนั่นไง เห็นไหม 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 ปั่นต่อไป ปั่นต่อไป สวย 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 เอ้ย โคตรไว บอกเลย มง เกชาแบบนี้ไม่ดีเลย ใช่ เกชา มันไม่ชอบเลย ไม่ชอบไอตัว ไอที่ ไอนี่ด้วย ที่มันใช้หุ่นรูปปั้นในการช่วย เอาละครับ พยาบาลมาช่วยด้วย ปั่นกันต่อไป ที่ตัวนี้ เอ้ย สวย โอ้ my god ปั่นต่อ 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 เพื่อนยังจุกอยู่ เพื่อนยังจุกอยู่ สวย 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 ถ่ายข้อมูลทางด้านโน้น ไกลเลย แต่ดีแน่นอน จุดนี้ไปก่อนเลยครับ มง เพื่อนปั่นไปกระแคกแคก สวย สวย สวยครับ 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 เหลืออีก2เครื่อง เจ๋ง 2เครื่องเท่านั้น 2เครื่องเท่านั้น โรงพยาบาลเนี่ยต้องเล่นตัวคนนักโทษ แต่ อาชีพอื่นเนี่ยต้องเล่น ปั่นนี่ครับเชื่อมกัน ส่งไปครับส่งไป ส่งข้อมูลไป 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 ส่งอย่างเดียว เฮ้ยเพื่อนจุกยังโหดอ่ะบอกเลย เก่งจริงเก่งจริงโอ้โห เพิ่งจะมาโดนเหลือ2เครื่องสุดท้ายเพื่อนยังช่วยได้อยู่ครับจังหวะนี้ รอดูคาวบอยกันต่อไป ยังล้มอยู่ยังล้มอยู่ สวย สวย เหลือเครื่องเดียวเหลือเครื่องเดียวเร็วๆเพื่อนๆ ผมสำรองข้อมูลไว้ก่อน สำรองข้อมูลไว้ก่อน สำรองข้อมูลไว้ก่อน กรณีสัก 2% 2% เร็ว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  ประตูอยู่ไหนวะ ประตูอยู่ไหนวะ เดี๋ยวรอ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 อย่าเพิ่งเฮ้ย สวย สวยสวยไปนู่นเลยครับสวย สวย สวยเลือดเต็มทุกคนโคตรสวย <laughs> วางนักเต้นลงไปตีคาร์บอย แทนนั่นใช่ วางนักเต้นลงแล้วเขาไปตีคาร์บอย ถูกเลย เลี้ยว เลี้ยวเพื่อนยังรอดอยู่เนี่ยโอ้โหทีมแท็กทีมสุดยอดว่ะนี่มีเพื่อนเล่นใหม่ด้วยเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ส่งให้เพื่อนรอดก่อน ส่งให้เพื่อนรอดก่อนแล้วส่งให้เราด้วยส่งให้เราเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนไปนู่นผีไปนู่นผีมันไปนู่น ดีแล้วเราส่งข้อมูลไป ดีแล้วเราส่งข้อมูลไปประตูออกประตูเปิดแล้ว Come on สวย สวย โคตรเลี้ยว ทีมแม่งทีมเวิร์กบอกเลย เลี้ยวยังเล่นไม่ได้นะครับถ้าเกิดรอดนะผมรอดูอยู่ รอดก็ดีแล้วครับถ้าเขาไม่คิดว่า ไม่น่ารอด เฮ้ยไม่เป็นไรนี่มีเพื่อนคนที่เป็นหมอเนี่ยเขาเป็นเพิ่งโหลดมาเล่นสัปดาห์ก่อนอีกนะหลังจากที่เห็นพี่ dog ไลฟ์นะครับเขาก็โหลดมาเล่น เนี่ยเราก็ช่วยกัน สวย ใครรอดบ้างประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว ประตูทางออกเปิดแล้ว สวย ไปเลยไปเลยไปเลย คุณไปก่อน คุณไปก่อน คุณไปก่อนไปก่อนเลย หมายถึงผมมันไม่รอดมันรอดสิมันต้องช่วยกัน มันต้องช่วยกัน สวยคาร์บอย เฮ้ยคาร์บอยล่อตีน <coughs> เฮ้ยคาร์บอย เล่นไล่อะไรเนี่ยไล่จับเหรอ ไล่จับ <laughs> คุณไปก่อนโอเคไปก่อนก็ได้ รอดูครับว่าคาร์บอยรอดไหม สังเกตการสุดยอดรอดไป3แล้วจุกอยู่มั่งจุกอยู่ใช่ คาวบอยนี่คือใหญ่ๆนะครับที่ชื่อใหญ่ๆ เล่นเก่งจริงคนนี้บอกเลยเล่นโหดจริง เฮ้ยมีการควงไฟตัวแซดโอ้ยล็อกหลบ โคตรโหด <laughs> สุดยอดแม่เป็นจุกเทพจริงๆเอาไลค์ไปเลย มาผมไม่รีบขนาดนั้นโอเคตามนั้น มาดูเกมนี้ครับ มาดูเกมนี้กัน มาถึงปุ๊บผมลาต้องทำลาย เก้าอี้ก่อนเลย สายทำลายเก้าอี้ครับ <coughs> สายทำลายเก้าอี้ ตกใจสีแดงๆปะโท พรุ่งนี้ยังได้ให้พรุ่งนี้ก็ stream 2 ทุ่มนะครับ Identity V เฮ้ยโดนแล้วหนึ่งไปโดนอีกแล้ว แสดงว่าไปที่เกิดใกล้ฮอนว่ะ มอนตลอดฮันเตอร์ เอง เอง เฮ้ยหนีมานี่แล้ว หนีมานี่แล้ว มาชุบก่อน ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน ตั้งใจทรหัสโอเคตั้งใจอยู่ ตั้งใจช่วยเพื่อนก่อน <laughs> ตั้งใจทรหัสอีกคนหนึ่ง จอง 8v2 นะครับ เฮ้ยมี 8v2 เหรอ เล่นไหมล่ะตอนนี้เล่นได้ยัง ตอนนี้เล่นได้ยัง 8v2 อ้าว speed ครับ speed and fasting สวย สวย หนึ่งเครื่อง ตอนนี้ 8v2 เล่นได้ปะ 8v2 เล่นได้ปะ ปิดไปแล้วครับโอเค วันธรรมดาต้องเล่นกี่โมงอ่ะ ต้องเล่นกี่โมงอ่ะ วันธรรมดา ฟังให้หมด เมื่อกี้มันมีหลอดอะไรขึ้นที่ตัวเราด้วยแหละ หลอดอะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆ สวย สวย ไปปั่นปลดเครื่องปลดโตก่อน ปลดโตก่อนแถวนี้นี่ไว้ใจไม่ได้ เฮ้ยอยู่นู่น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  สาวน้อยกำลังย้อนวันวาน ย้อนวันวานด้วย เครื่องพังมาแล้ว อ๋อทุกวันอยู่ในช่วง3 โมงถึง5 โมงเหรอหรือ2 ทุ่ม 1โอเค ได้เลยรับทราบเวลาครับเราก็ไม่ค่อยได้สังเกตเวรกรรม ถึงว่าไงปิดไปแล้วขอโทษนะไม่ได้เล่นเลย 8v2 เฮ้ย มาละมันมาละมันมาละ ไปมาอีกแล้วไปโดนอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับเราจะหาเก้าอี้แถวนี้ในการพังทำลายไว้ก่อน เล่นตัวนี้นี่ไม่ค่อยกลัวหันเท่าไหร่เพราะว่า ตั้งใจถอดตั้งใจถอด ตั้งใจถอด แอบมองเลย แอบมองเลย ผมนี่แอบมองเลย <laughs> เออช่วยกันยังโหด ฟื้นฟูเร็วฟื้นฟูเร็ว ผมกำลังหาว่า อุ้มหรือเปล่าไม่อุ้มเว้ย ไม่อุ้มเว้ยเฮ้ยอุ้มแล้ว อุ้มแล้วไปไหน เก้าอี้ไม่มี <laughs> เก้าอี้ไม่มีสวยไป ไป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  เฮ้ยเก้าอี้ตรงนี้เราต้องทำลายครับเราต้องทำลาย ทำลายด่วนด่วน ทำลายด่วนด่วนตั้งใจถอดรหัส ทำลาย ไปถอดรหัส เห็นแล้วว่ะ เห็นแล้วว่ะ <laughs> ไปทำลายเก้าอี้ต่อไปทำลายเก้าอี้ต่อเมื่อเขาซ่อมเราต้องทำลาย เมื่อเขาซ่อมเราต้องทำลายบอกเลย อ๋อซ่อมไม่ได้เหรอ <laughs> เรียบร้อย ไล่เราอ่ะโอ้โหมันเห็นมันเห็น มันเห็น เฮ้ยชิบหายชิบหาย <laughs> ตายเพราะเราเนี่ยช่วยเพื่อน เปิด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  มันไม่มี มันไม่มีเก้าอี้ มันไม่มีเก้าอี้ อย่าทำอย่างนั้น มันซ่อมเก้าอี้อะดิ นั่นไง โอ้ my god มัวแต่จะปั่นไงระวังนะครับพันนะครับมันซ่อมเก้าอี้ได้ใช่ นั่นแหละไม่ทันแล้วเพื่อน <laughs> เรียบร้อย ผมปกตินี่ผมเป็นตัวปั่นไฟนะเกมนี้นี่มา ตั้งใจจะมาเล่นเก้าอี้บ้างเอ้ยโอ้ยขอลงช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อนตั้งใจถอดรหัส โอ้โหก๊อต พระเจ้า เจ้าโดน พระเจ้าโดน เจ้าโดนอย่างนี้ พระเจ้าโดนอย่างนี้ ออกดีกว่า ยังไม่ได้กดเลย ยังไม่ได้กดเลยนี่ว่ามัวแต่พังเก้าอี้ไม่ได้นะครับนึกว่ากดกันแล้ว กดประตูกันแล้วขอโทษสวัสดีแปนด้วยนะครับเจแปนแปน แปนบลัมบุมปุ่มบลัมแบน คุณแปน ฮันมันซ่อมเก้าอี้ได้แล้วใช่แพทสมัยหลังนี่ไม่น่าซ่อมได้เนาะพี่น้องครับ นี่น่าจะทำลายเก้าอี้อะไรอย่างนี้ ประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วฝั่งนี้ พังเก้าอี้ก่อน พังเก้าอี้ก่อนเลย พังเก้าอี้ก่อนเลยพังไว้ก่อน เออสวย ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว แฟนเดียว <laughs> ไม่ได้หรอก ไม่เห็นหรอก ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ว้าย อีเลวมันเห็นได้ไง โอ้ my god รอดหรือเปล่า โอ้โหไม่รอดครับผมเลียวได้เล่นแล้วแหละ <laughs> เลียวได้เล่นแล้วไง เออ โอ้ my goodness ตายว่ะ เดี๋ยวเราจะดูคะแนนกันนะครับ เราจะดูคะแนนกันว่า ผมพอแล้วนะครับโอเค โอเคครับพระเจ้า สนุกมากขอบคุณที่มาเล่นกันเดี๋ยวไว้เราเล่นกันต่อ อ่ะเดี๋ยวมีเดียวมาแทนนะครับ สำหรับเพื่อนแฟนก็ใครที่จะเล่นด้วยก็แจ้งในไลฟ์ได้ว่าเล่นด้วยกันนะครับผมจะได้ให้คิวแล้วก็ กติกาง่ายๆครับมาช่วยแชร์ในช่องผมไปสักหนึ่งกลุ่มแล้วก็แจ้งว่า จะเล่นด้วยนะครับแล้วก็ รอคิวใครแพ้ออกส่วนการมาเล่นด้วยกันก็ต้องช่วยกันเล่นด้วยนะ กติกามีแค่นี้ครับง่ายๆ